เมื่อสักครู่นี้พูดถึงมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกในศึกดิวิชั่นสองของประเทศไทยนะครับอย่างโค้ชธงธงชัยสุขโกกี วันนี้ ทูเดย์อินสปอร์ต ก็ประจวบเหมาะพอดีครับจะไปพูดถึงเรื่องราวความสำเร็จของมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งคนแต่ว่าคนนี้นั้นเป็นกุนซือระดับโลกวันนี้เป็นเรื่องราวของคาร์เลโต คาร์โล อันเชล็อตติครับ คาร์โล อันเชล็อตติเกิดวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้กุนซือเจ้าของชื่อเล่นคาร์เลโตจะมีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี สมัยเป็นนักเตะอันเชล็อตติเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ช่วยทีมโรม่าคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาหนึ่งสมัยและแชมป์โคปาอิตาเลียถึง สี่ สมัยรวมทั้งอยู่ในชุดรองแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่แพ้ลิเวอร์พูลด้วยแชมป์ยุโรปสมัยแรกในชีวิตของอันเชล็อตติเกิดขึ้นหลังจากย้ายมาร่วมทัพเอซีมิลานที่สามารถเบิ้ลแชมป์ได้ สอง ปีซ้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมถึงแชมป์ลีกอีก สอง สมัยด้วยหลังจากแขวนสตั๊ดอันเชล็อตติเริ่มต้นอาชีพใหม่ในเส้นทางเฮดโค้ช โดยทีมที่คาร์เลโตประสบความสำเร็จมากสุดคือการกลับมาคุมทีมเก่าเอซีมิลานที่เขาคุมทีมยาวนานถึง เก้า ปีพาทีมคว้าแชมป์ยุโรป สอง สมัยในปี สองพันสาม และ สองพันเจ็ด แชมป์โกโชเซเรียอาหนึ่งสมัยแชมป์โคปาอิตาเลียหนึ่งสมัยและแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยหลังจากอิ่มตัวกับความสำเร็จในถิ่นซานซิโร่อันเชล็อตติย้ายไปคุมทีมเชลซีในลีกอังกฤษและพาทีมสิงห์บลูคว้าดับเบิลแชมป์ในปี สองพันสิบ ทั้งพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพคาร์เลโตชีพจรลงเท้าอีกครั้งหลังจากย้ายไปคุมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกฝรั่งเศสช่วงสั้นๆแต่ก็พาทีมเปแอสเชคว้าแชมป์ลีกเอิงได้แบบสบายๆยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้บริการยอดกุนซือชาวอิตาเลียนเสกความสำเร็จ และอันเชล็อตติก็นำพลพรรคราชันชุดขาวผงาดคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่สิบมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันสิบสี่ ทำให้เขากลายเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คุมทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง สาม สมัย แต่การที่คาร์เลโตไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนมาครองได้ทำให้เขากลายเป็นกุนซือตกงานหนึ่งฤดูกาลเต็มๆ และฤดูกาลหน้ากุนซือคนเก่งคนนี้จะกลับมาอีกครั้งเพื่อเพิ่มลิสต์ถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จกับยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกสุขสันต์วันเกิดคาร์โล อันเชล็อตติ มิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีก ไปอยู่ทีมไหนก็การันตีกับแชมป์และความสำเร็จได้นะครับกับผลงานของคาร์โล อันเชล็อตติไม่ว่าจะไปอยู่ทั้งเชลซีเอซีมิลานแล้วก็ล่าสุดครับเรอัลมาดริดและฤดูกาลหน้าจะไปคุมยอดทีมอีกหนึ่งทีมก็คือบาเยิร์นครับดูกันว่าจะคว้าแชมป์และเพิ่มถ้วยรางวัลในถิ่นอาริอันซ์อารีนาได้สักกี่ใบครับทั้งสามท่านครับ